กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะครับแล้วก็สำหรับโปรแกรมไม่ค่อยแนวทางฟุตบอลคือวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ผมหยิบมาฝากกันแปดคู่แปดลีกเช่นเคยนะครับอาจจะเป็นลีกเล็กลีกน้อยก็ว่ากันไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับกาโชเซเรียอิตาลีลีกเอิงฝรั่งเศสแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเอเลดิวิซีพรีเมียร์ลีกาเดนมาร์กแซลิกาเอ็นและก็ซือเปลีกนะครับสำหรับกิจกรรมร่วมทายสกอร์นะฮะตอนนี้มีสอง choice ให้เลือกนะครับผมจะทายหนึ่งคู่ก็ได้นะฮะหรือว่าจะทายสองคู่ก็ได้นะครับและถ้าหากว่าท่านใดอยากทายหนึ่งคู่นะฮะก็สามารถเลือกทายได้เลยนะครับระหว่างคู่ที่หนึ่งกับคู่ที่สองนะครับและสำหรับคู่แรกที่ผมหยิบมาฝากนะครับก็จะเป็นหน้าของกลักบักเปิดบ้านเจอกับไมน์ศูนย์ห้าและคู่ที่สองไกอารี่เปิดบ้านเจอกับเจนัวนะครับทั้งสองคู่นี้อยู่ในกิจกรรมร่วมทายสกอร์นะฮะแล้วคู่ที่สามตูลูสเปิดบ้านเจอโมนาโกส่วนคู่ที่สี่นอริชซิตี้เปิดบ้านเจอออกฟอร์ดนะครับและคู่ที่ห้าเบต้าเปิดบ้านเจอสปาร์ต้ารอตเทอร์ดัมนะครับส่วนคู่ที่หกอามาโดล่าเปิดบ้านเจอคิววิเซนเต้คู่ที่เจ็ดนอร์ทเจลแรนเปิดบ้านเจอเวเจลส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับโบดุมสปอร์เปิดบ้านเจอคาซิมปาซานะครับแล้วก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์นะฮะการวิเคราะห์นี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับราคาอาจจะเป็นการคาดเคลื่อนไปบ้างนะฮะถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะฮะแล้วผมก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับและถ้าหากว่าเราพร้อมมาแล้วเราก็ไปลุยกันเลยฮะ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับและคู่นี้ก็สามารถลงทายสกอร์ได้เหมือนเดิมเลยนะฮะโดยจะเป็นทางด้านของโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคเปิดบ้านเจอกับไมน์ศูนย์ห้านะครับในเวลาตีสองครึ่งโดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดที่เสมอนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำอยู่ที่สองเมตรครึ่งณปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านกลัดบัคตอนนี้อยู่ในลำดับที่แปดเลยนะครับโดยการที่เขาแข่งไปยี่สิบสี่ครั้งชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปอีกเก้าครั้งยิงได้สามสิบแปดเสียไปสามสิบห้าเก็บมาได้อีกสามสิบเจ็ดแต้มส่วนทางฝั่งไมน์ศูนย์ห้านะครับผมตอนนี้ขึ้นมาลำดับ top สี่แล้วนะครับโดยการที่แข่งไปยี่สิบสี่ครั้งชนะสิบสองเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปอีกเจ็ดครั้งยิงได้สามสิบเก้าเสียไปยี่สิบห้าเก็บมาได้อีกสี่สิบเอ็ดแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึงสิบห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งกลักบักที่สามารถชนะไปได้ถึงหกครั้งเสมอหกแล้วก็ไมน์ศูนย์ห้าชนะไปอีกสามครั้งและแถมสามนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมก็เสมอไปสามนัดรวดเลยนะครับซึ่งถ้าเรามานับจริงๆนะฮะทางด้านของกลักบักไม่สามารถชนะมาได้ถึงแปดนัดติดแล้วนะครับโดยแปดนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะเสมอไปถึงห้าครั้งแล้วก็ไมน์ศูนย์ห้าชนะไปอีกสามครั้งนะครับโดยนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะกลักบักก็สามารถบุกไปยันเสมอได้ที่ หนึ่งหนึ่ง โดยจะเป็นเมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนที่สิบของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ งั้นถ้าเรามาดูทางหน้าของผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านกลักบักนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงสี่ครั้งเสมอสองแล้วแพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตูที่ หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมแถมเมื่อสิบเกมนี้เข้าวิวได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับวัดว่าไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปถึงหกครั้งเลยนะครับนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มไฮเดนเฮลมาที่ สามศูนย์ ส่วนทางฝั่งของไมน์ศูนย์ห้านะครับผมผลงานถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับโดยสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปได้ถึงหกครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมเสียประตูที่ ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมแถมเมื่อสิบเกมนี้เข้าวินได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับแต่ว่าจบเกมสูงไปเพียงแค่สามครั้งซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปชนะไลซิกมานะครับที่ สองหนึ่ง ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของกลักบักนะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับเสมอไปอีกสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีเสมอกับนายเมเกนที่ สองสอง ในเกมอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็แพ้กับบาเยิร์นไปอีก หนึ่งศูนย์ ชนะโบคุมอีก สามศูนย์ แล้วก็เสมอแฟรงก์เฟิร์ตไปอีก หนึ่งหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็เปิดบ้านแพ้เอาส์บวกไปที่ สามศูนย์ ทางฝั่งของไมน์ศูนย์ห้านะครับผมผลงานห้านัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งโดยจะมีแพ้เลเวอร์คูเซ่นที่ หนึ่งศูนย์ แพ้ยูเนียนเบอร์ลินที่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับเวเดอร์เบรเมนไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับนัดต่อมาก็สามารถชนะไฮเดนเฮลที่ สองศูนย์ ชนะไลซิกไปอีก สองหนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านกลักบักนะครับนัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของโกอิตาคุระแล้วก็โจเซฟสคาปรีนะครับเนื่องจากทั้งสองรายนี้ติดสะสมใบเหลืองครบโควต้านะฮะแล้วก็มีข่าวดีอยู่บ้างนะครับผมโดยการที่จะได้ตัวทางด้านของโยนัสออมแลงนะครับพ้นโทษแบนกลับมาเฝ้าเสาได้อีกครั้งนะครับและโตชูลงในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของนาชานเอ็นกูมูอาราซาเน่เปลอาแล้วก็ชิมไคดีนะครับส่วนทางฝั่งไมล์ศูนย์ห้าก็จะได้ตัวทางด้านของโดมินิกคอที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับและโตชูลงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของโจนาธานบูคาร์อีแจซุง พอลเนเบล แล้วก็ซิวานวิทมอร์นะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าทางฝั่งไมล์ศูนย์ห้าถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยนะครับและถึงแม้ว่าช่วงหลังวันนี้ผลงานอาจจะออกทะเลไปบ้างนะฮะแต่ว่าก็ยังดีหน่อยนะครับที่ออกไปไม่ไกลนะฮะและแถมผลงานสามนัดล่าสุดจากทุกรายการนะครับพวกเขาก็สามารถเหมาชนะไปสามนัดรวดเลยนะฮะและทำประตูไปได้ถึงหกประตูเลยนะครับเสียไปเพียงแค่หนึ่งลูกส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านกลักบักนะครับผลงานจากทุกรายการยังถือว่าไม่ดูขี้เหร่นะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูผลงานในบ้านถือว่าแอบน่าเป็นห่วงอยู่บ้างนะครับโดยที่ห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับว่าทางด้านของไมล์ศูนย์ห้านัดนี้น่าจะเน้นเป็นพิเศษนะครับอย่างน้อยพวกเขาก็จะได้มีแต้มขึ้นมาเป็นอันดับที่สามนะนะฮะยังไงสำหรับคู่ที่ผมขอวางไปทางด้านของไมล์ศูนย์ห้านะครับที่เสมอ เรามาต่อคู่ที่สองเลยนะครับผมในสื่อของกาโชเซราอิตาลีโดยจะเป็นหน้าของไกอารี่นะครับเปิดบ้านเจอกับเจนัวในเวลาตีสองสี่สิบห้าโดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของไกอารี่นะครับสถิตปปาตะกมและก็ราคาสองนะครับแต่น้องไปอีกหนึ่งกิ๊กที่เสมอส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรถึงสองเมตรยี่สิบห้าณปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านไกอารี่ตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบห้าเลยนะครับโดยการที่เขาแข่งไปยี่สิบเจ็ดครั้งชนะหกเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปสิบสี่ครั้งยิงได้ยี่สิบเจ็ดเสียไปสี่สิบสองเก็บมาได้อีกยี่สิบห้าแต้มส่วนทางฝั่งของเจนัวอยู่ในอันดับที่สิบสองเลยนะครับโดยการได้แข่งไปยี่สิบเจ็ดครั้งชนะเจ็ดเสมอสิบแล้วก็แพ้ไปอีกสิบครั้งยิงได้ยี่สิบห้าเสียไปสามสิบห้าเก็บมาได้อีกสามสิบเอ็ดแต้ม เฮดเฮดแปดปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึงสิบสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฝั่งของเจโนที่สามารถชนะไปถึงเจ็ดครั้งเสมอสี่ไกลี่ชนะไปได้อีกสามครั้งโดยนัดล่าสุดที่พบกันนะครับผมไกลี่ก็สามารถบุกไปยันเสมอได้นะครับที่ สองสอง โดยจะเป็นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนที่สิบเอ็ดของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับแต่วันนัดก่อนนั้นเจนัวก็สามารถเปิดบ้านถล่มไปได้ที่ สามศูนย์ เลยนะครับ แล้วจะเล่ามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านไกลี่นะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สามครั้งเองนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตูที่ หนึ่งจุด สี่ ลูกต่อเกม แถมมาสิบเกมนี้เข้าวินมาได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับวัดวาไปอีก หนึ่ง ครั้ง จบเกมสูงไปอีก ห้า ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับโบโลญญามานะครับที่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของเจนัวนะครับผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สี่ ครั้งเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกม แถมมาสิบเกมนี้เข้าวินมาได้ถึง หก ครั้งเลยนะครับแล้วก็วัดวาไปอีก หนึ่ง ครั้ง จบเกมสูงไปเพียงแค่ สาม ครั้งเองนะฮะซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านยันเสมอเอมโปลีไปนะครับที่ หนึ่งหนึ่ง เราจะลองมาดูผลงานในบ้านของไกอารีนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยที่มีแพ้อินเตอร์มิลานที่ สามศูนย์ ชนะเลเช่ไปได้อีก สี่หนึ่ง แล้วก็แพ้ลาซิโอไปอีก สองหนึ่ง นะครับ นัดต่อมาก็ชนะปาม่าที่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ยูเวนตุสไปอีก หนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่งทีมอย่างเจนัวนะครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ ยันเสมอไปได้เพียงแค่ สอง ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง จะมีเสมอกับเลเช่ที่ ศูนย์ศูนย์ แพ้โรม่าไปอีก สามหนึ่ง แพ้ฟิออไปอีก สองหนึ่ง แล้วก็เสมอโตริโนไปอีก หนึ่งหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านก็บุกไปแพ้อินเตอร์มิลานที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับผม เดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านไกอารีนะฮะ นัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของชิโต้หรือวูมโบนะครับ เนื่องจากมีการบาดเจ็บจากนัดล่าสุดนะครับ ส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของนาดีซอเตอา มิเชลอโดโป อองตวนมาคุมบู ฟอริเนลโกมัน แล้วก็โรเบโตปิโคลีนะครับ ส่วนทางด้านของเจนัวนะฮะ ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าจะมีเช็คฟิตก่อนเกมเป็นหนึ่งรายนะครับ โดยจะเป็นทางด้านของแม็กเวลโกเน่ ส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้นะฮะ ก็จะมีชื่อทางด้านของอเล็กซานโดซานโนรี จูเนียร์เมสซิอาส ฟาบิโอเมเลียติ แล้วก็อันเดียสปินามอนตินะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าขาดความสม่ำเสมอกันทั้งคู่เลยนะฮะ และแถมทางฝั่งของเจ้าบ้านไกลี่นะครับ ผลงานในบ้านก็ถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะฮะ โดยที่ ห้า นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ สอง ครั้ง ส่วนทางฝั่งของเจโนนะครับผลงานนอกบ้านถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับ ซึ่ง ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ และแถม ห้า นัดล่าสุดที่พบกันก็เสมอไปถึง สาม ครั้ง แล้วก็แบ่งกันชนะไปทีมละหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าจากส่วนตัวที่ผมมองภาพรวมนะครับทางด้านของเจโนถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับ ยังไงสำหรับคนที่ขอรองไปหน้าของเจโนนะฮะที่ปอปาตากลมนะครับ เรามาต่อคู่ที่สามเลยนะครับผมในสื่อของลีกเอิงฝรั่งเศส โดยจะมาหน้าของตูลูสนะครับเปิดบ้านเจอกับโมนาโกในเวลาตีสองสี่สิบห้าโดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของโมนาโกนะครับแต่ที่ปอปาตะกลม แล้วก็ราคาสองแล้วไปอีกหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ครึ่งเมตร ส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งหนึ่งกับสามเมตรเลยนะครับณปัจจุบันเจ้าบ้านตูลูสนะครับ ตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่ แปด เลยนะฮะ โดยการได้แข่งไปยี่สิบสี่ ครั้ง ชนะ เก้า เสมอ หก แล้วก็แพ้ไปอีก เก้า ครั้ง ยิงได้ สามสิบเอ็ด เสียไป ยี่สิบหก เก็บไปได้อีก สามสิบสาม แต้ม ส่วนทางด้านทีมอย่างโมนาโกนะครับ ตอนนี้อยู่ในลำดับท็อป สี่ เลยนะครับ โดยการได้แข่งมา ยี่สิบสี่ ครั้ง ชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก เจ็ด ครั้ง ยิงได้ สี่สิบแปด เสียไป สามสิบเอ็ด เก็บไปได้อีก สี่สิบสาม แต้ม Head to Head แปด ปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอถึง เก้า ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งของโมนาโกที่สามารถชนะไปถึง ห้า ครั้งเสมอ สอง ตูลูสชนะไปอีก สอง ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะครับโมนาโกก็สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ที่ สองศูนย์ เลยนะครับ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนที่ สิบสอง ปีสองพันยี่สิบสี่ แต่ว่านัดก่อนนั้นนะฮะตูลูสก็สามารถบุกไปชนะได้ที่ สองหนึ่ง เลยนะครับ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สิบแปด เดือนที่ สอง ปีสองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านตูลูสนะฮะ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม เสียประตูให้ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม แถมเมื่อ สิบ เกมนี้เข้าวินไม่ได้เพียงแค่ สาม ครั้งเองนะครับดรอไปอีก หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปถึง หก ครั้งเลยนะครับ นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มอองเช่มานะครับที่ สี่ศูนย์ ส่วนทางด้านของโมนาโกนะครับผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึง ห้า ครั้ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงให้ สองจุดสาม ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดแปด ลูกต่อเกม แถมเมื่อ สิบ เกมนี้เข้าวินไม่ได้ถึง หก ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปถึง เจ็ด ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มแรงไปนะครับที่ สามศูนย์ ส่วนผลงานในบ้านของตูลูสนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเองนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีชนะทางด้านของสตาร์ลาวาลัวนะครับที่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้มงเปเลียที่ สองหนึ่ง เสมอนิสไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับแกงกองไปอีก สองศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้กับเปแอสเชที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่งของโมนาโกนะครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะฮะ โอ้โหเสมอไปได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเองนะครับ แล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยจะมีแพ้มงเปเลียที่ สองหนึ่ง แพ้อินเตอร์มิลานที่ สามศูนย์ แล้วก็แพ้เปแอสเชไปอีก สี่หนึ่ง เสมอเบนฟิก้าไปอีก สามสาม แล้วก็แพ้กับลิวไปอีก สองหนึ่ง นะครับ ถือว่าค่อนข้างยับเลยนะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ เดี๋ยวเราฝั่งเจ้าบ้านตูลูสนะครับ ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีเช็คฟิตก่อนเกมมีสองราย โดยจะเป็นหน้าของโจชัวคิง แล้วก็ซากาเรียอาบูคานะครับ และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีชื่อด้านของคริสเตียนกัสเซเลส เวงซองเซโล อารอนดอนนุม แล้วก็ฟรองมากีนะครับ ส่วนทางด้านของโมนาโกนะครับ ก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับ และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของบิลเอมโบโล มาเยส อากิอุส มิกาบิเลส แล้วก็อาลีมอเมดอัลมอสลาตินะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าผลงานน่าเป็นห่วงกันทั้งคู่เลยนะฮะ โดยที่ทางฝั่งเจ้าบ้านตูลูนะครับผมสองนัดล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งปลดแอกชนะมาได้นะครับ และแถมพวกเขาสามารถทำประตูมาได้ถึง แปด ประตูเลยนะครับ เสียไปเพียงแค่หนึ่งลูก ซึ่ง หก นัดก่อนนั้นพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ และแถมผลงานในบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็ไม่สามารถชนะใครได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนทางฝั่งของโมนาโกนะครับผลงานห้านัดล่าสุดจากรายการพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งเองครับแต่ว่าผลงานนอกบ้านถือว่าไม่น่าไว้ใจเลยนะฮะ โดยแปดนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ และแถมยังเสมอไปได้เพียงแค่สามครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้ง ถึงแม้ว่า head to head ของคู่นี้ทางหน้าของโมนาโกดูจะเหนือกว่านะครับ แต่พิจารณาจากภาพรวมแล้วนะฮะ ทางฝั่งของตูลูสค่อนข้างที่จะน่าไว้ใจมากกว่านะครับ อย่างไรสำหรับคู่นี้ผมขอรองใบหน้าของตูลูสนะฮะที่ครึ่งเมตรนะครับ ต่อมาในคู่ที่ สี่ นะฮะ ในส่วนของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ โดยจะเป็นทางด้านของนอริชซิตี้เปิดบ้านเจอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดในเวลาตีสามตรง โดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้ทางด้านของนอริชนะครับตอนที่ หนึ่ง เมตร แล้วก็ราคาสองทะลุไปอีกหนึ่งคลิกที่เกือบ หนึ่ง เมตร ส่วนกำแพงสูงต่ำอยู่ที่สองเมตรขึ้นถึงเกือบสามเมตรเลยนะครับณปัจจุบันเจ้าบ้านนอริชตอนนี้อยู่ในลำดับที่ สิบเอ็ด เลยนะครับ โดยการที่พวกเขาแข่งไป สามสิบห้า ครั้ง ชนะ สิบสอง เสมอ สิบสอง แล้วก็แพ้ไปอีก สิบเอ็ด ครั้ง ยิงได้ ห้าสิบหก เสียไป สี่สิบแปด เก็บไปได้อีก สี่สิบแปด แต้ม ส่วนทางฝั่งออกฟอร์ดอยู่ในลำดับที่ สิบแปด เลยนะฮะ โดยการที่พวกเขาแข่งไป สามสิบห้า ครั้ง ชนะ เก้า เสมอ สิบเอ็ด แล้วก็แพ้ไปอีก สิบห้า ครั้ง ยิงได้ สามสิบหก เสียไป ห้าสิบสอง เก็บไปได้อีก สามสิบแปด แต้ม Head to head สำหรับคู่นี้มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นทางฝั่งนอริชนะฮะที่บุกไปแพ้กับออกฟอร์ดที่ สองศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ สิบ เดือนที่ แปด ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนอริชนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้งเสมอ สามแล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม แถม สิบ เกมนี้เข้าวินได้ถึง สาม ครั้งเลยนะครับ แล้วก็วัดวาไปอีก สอง ครั้ง จบเกมสูงไปเพียงแค่ สาม ครั้งเองนะฮะ ซึ่งนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปยันเสมอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์มานะครับที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางด้านของออกฟอร์ดนะฮะผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งเองนะครับ แต่ว่าเสมอไปถึง สี่ ครั้ง แล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม แถม สิบ เกมนี้เข้าวินได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับวัดวาไปอีก สอง ครั้ง จบเกมสูงไปเพียงแค่สองครั้งเองนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้โคเวนทรีไปนะที่ สามสอง ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของนอริชซิตี้นะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยที่มีแพ้ไบรตันนะครับที่ สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะสวอนซีซิตี้ที่ ห้าหนึ่ง เสมอไดบี้เคาน์ตี้ไปอีก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับเพรตันเอไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านชนะสโต๊กซิตี้ไปได้ที่ สี่สอง ทางด้านของออกฟอร์ดนะครับผลงานนอกบ้าน ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับ แต่ว่าพวกเขาสามารถยันเสมอไปได้ถึง สาม ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สอง ครั้ง โดยจะมีเสมอพลีมัธอาร์ไกลที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอสโต๊กซิตี้ไปอีก ศูนย์ศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้กับเบอร์ลี่ไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับ เสมอดาร์บี้เคาน์ตี้ไปอีก ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปอีก สองศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะครับตัวฝั่งเจ้าบ้านนอริชซิตี้นะฮะก็ไม่มีตัวเฉียบรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของลูอิสดอบบินโจชัวซาเจนแล้วก็บอค่าไซอินนะครับส่วนทางด้านออกฟอร์ดนะฮะก็ไม่มีตัวเฉียบรถติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของโอเล่โรเมนี่แล้วก็ไทเลอร์กรุ๊ปแลนด์นะครับ สำหรับภาพรวมของคู่นี้นะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านนอริชซิตี้นะครับถือว่าดูกินขาดเลยนะครับและแถมผลงานในบ้านจากเกมลีกนะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึง สาม ครั้งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้งแถมยิงไปได้ถึง สิบสอง ประตูเลยนะครับแล้วซึ่งวันนี้พวกเขาต้องมาเปิดบ้านเจอกับทางด้านออกฟอร์ดที่ผลงานถือว่าค่อนข้างจะเละเลยนะฮะโดย ห้า นัดล่าสุดจากเกมลีกพวกเขาแพ้ไปถึง สี่ นัดแล้วก็เสมอไปอีก หนึ่ง ครั้งยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอตอบในหน้าของนอริชนะครับที่เกือบหนึ่งเมตรนะครับ เรามาต่อคู่ที่ห้าเลยนะครับผมในศึกของเอเรดิวิซีนะครับโดยจะเป็นทางหน้าของ เอ็น เอ ซี Beta เปิดบ้านเจอกับสปาร์ตารอตเทอร์ดัมในเวลาตีสองตรงแฮนดิแคปแรกเปิดที่เสมอนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำอยู่ที่สองเมตรครึ่งณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านเบต้านะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่สิบสองเลยนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไปยี่สิบสี่ครั้งชนะแปดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปอีกสิบสามครั้งยิงได้ยี่สิบหกเสียไปสี่สิบสองเก็บมาได้อีกยี่สิบเจ็ดแต้มส่วนทางด้านทีมอย่างสปาร์ต้านะฮะลังท้ายมาในลำดับที่สิบหกเลยนะครับโดยการได้แข่งไปยี่สิบสี่ครั้งชนะห้าเสมอแปดแล้วก็แพ้ไปอีกสิบเอ็ดครั้งยิงได้ยี่สิบสามเสียไปสามสิบสามเก็บมาได้อีกยี่สิบสามแต้ม เฮดเฮดแปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอมาเพียงแค่เจ็ดครั้งเองนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งสปาร์ต้าที่สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอหนึ่งเบต้าชนะไปอีกสองครั้งซึ่งนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะเบต้าก็เป็นฝ่ายที่บุกไปชนะได้ที่ สองศูนย์ เลยนะครับโดยจะเป็นเมื่อวันที่แปดเดือนที่สิบสองปีสองพันยี่สิบสี่ซึ่งนัดก่อนนั้นสปาร์ต้าก็สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ สองหนึ่ง นะครับแต่ว่าเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องนะฮะ หลังจากเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านเบต้านะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งเสมอสองแล้วแพ้ไปอีกหกครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตูที่ สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมแถมเมื่อสิบเกมนี้เขาวินมาได้เพียงแค่สี่ครั้งเองนะครับวัดวาไปอีกหนึ่งครั้งจบเกมสูงมาถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับอูเทรคมานะฮะที่ หนึ่งศูนย์ ทางด้านของสปาร์ต้ารอตเทอร์ดัมนะครับผลงานถือว่าดูดีกว่าเลยนะครับชนะไปได้ถึงสามครั้งเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งโดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเสียประตูที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมเช่นเดียวกันนะครับแถมเมื่อสิบเกมนี้เขาวินมาได้ถึงสี่ครั้งเลยนะฮะวัดวาไปอีกสองครั้งจบเกมสูงไม่เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านถล่มวิลเลียมเทเวลไปนะฮะที่ สี่ศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของเบต้านะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงสองครั้งเสมอสองแล้วแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะเซอร์เวตนะครับที่ สามสอง แล้วก็แพ้ฮิเลนวีที่ สี่สอง นัดต่อมาก็สามารถชนะทเวนเต้ไปได้นะครับที่ สองหนึ่ง แล้วก็เสมอกับเฮราเคิลอัลมิโดที่ หนึ่งหนึ่ง เสมอเฟนูดอีก ศูนย์ศูนย์ ส่วนทางฝั่งของสปาร์ต้านะฮะผลงานนอกบ้านถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะครับโดยห้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีเสมอกับไนเมเกนที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอเฮราเคิลอัลมิโดไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาสามารถบุกไปชนะอาร์เซอัลมาได้นะครับที่ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับเฟนอยู่ที่ สามศูนย์ แพ้โกเฮดอีเกิลที่ หนึ่งศูนย์ ความพร้อมก่อนเกมนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านเบต้านะฮะนัดนี้จะไม่มีชื่อทางด้านของบอยลูคัสเซนที่ติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะและตัวชูโรงของพวกเขานะครับผมนัดนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของเฟรดิกเยนเซนครินเลมันซิดนีย์ฟรานฮุยดองแล้วก็เอเลียสมาโอมาสันนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างสปาร์ต้านะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บรถติดโทษแบนมาเพิ่มเติมนะครับและตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของจีออยเซลเคลียสมิเชลฟานเบอร์เกนโทเบสลาริเซนแล้วก็ชุนสเกะมิโตะนะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าผลงานเละเทะกันทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวเราฟังเจ้าบ้านเบต้านะฮะผลงานห้านัดล่าสุดที่ได้ในบ้านจากเกมลีกนะครับพวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับส่วนทางด้านของสปาร์ต้านะฮะห้านัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเช่นเดียวกันนะครับซึ่งส่วนตัวผมมองนะครับว่าทางด้านของเบต้าน่าจะมีดีอยู่บ้างนะครับและแถมผลงานในบ้านนะฮะเก้านัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปถึงสี่ครั้งเลยนะครับแล้วก็เสมอไปอีกสองครั้งซึ่งทางฝั่งของสปาร์ต้านะฮะผลงานเก้านัดล่าสุดที่ได้นอกบ้านสามารถชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอวางไปทางด้านของเบต้านะครับที่เสมอนะครับ ต่อมาในคู่ที่หกนะครับผมในส่วนของปรีไมลาลิก้านะครับโดยจะเป็นหน้าของอาร์มันดอร่าเปิดบ้านกับกิวิเซนเต้ในเวลาตีสามสิบห้าทีโดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดที่เสมอนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรณปัจจุบันนะครับผมเจ้าบ้านอาร์มันดอร่าตอนนี้อยู่ในลำดับที่สิบหกเลยนะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไปยี่สิบสี่ครั้งชนะห้าเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปอีกสิบสองครั้งยิงได้ยี่สิบเสียไปสามสิบห้าเก็บมาได้อีกยี่สิบสองแต้มส่วนทางฝั่งกิวิเซนเต้นะครับผมอยู่ไม่ไกลในลำดับที่สิบห้านะครับโดยการที่พวกเขาแข่งไปยี่สิบสามครั้งชนะห้าเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปอีกสิบเอ็ดครั้งยิงได้ยี่สิบสามเสียไปสามสิบห้าเก็บมาได้อีกยี่สิบสองแต้ม เฮดเวสแปดปีให้หลังวันนี้พวกเขาเจอไปเพียงแค่สามครั้งเองนะครับแล้วก็เป็นการแบ่งการชนะไปทีมละหนึ่งครั้งเสมอไปอีกหนึ่งครั้งโดยนัดล่าสุดที่พบกันนะฮะกิวิเซนเต้ก็สามารถเปิดบ้านชนะไปได้นะครับที่ สามศูนย์ โดยจะเป็นว่าวันที่ห้าเดือนที่สิบของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับแต่ว่านัดก่อนนั้นอาร์มันดอร่าก็สามารถเปิดบ้านชนะไปได้นะครับที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูผลงานสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอามาโตล่านะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม แถมเมื่อ สิบ เกมนี้เข้าวินมาได้ถึง เจ็ด ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็จบเกมสูงไปเพียงแค่ สอง ครั้งเองนะครับ โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปยันเสมอกับโมราเนเซ่มาที่ หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางด้านของกิลวิเซนเต้นะครับผมผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ถือว่าแอบดูขี้เหร่ไปบ้างนะฮะ ชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอ สอง แล้วแพ้ไปอีก หก ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม แถม สิบ เกมนี้เข้าวินมาได้เพียงแค่ สี่ ครั้งเองนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปเพียงแค่ สอง ครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งโดนทางด้านของลิสบอนตบไปที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วจะลองมาดูผลงานในบ้านของอามาโดล่านะฮะ โดย ห้า นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีชนะลีโออาร์ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับเอสโตริลที่ สี่สอง แพ้บาก้าอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้เบนฟิก้าอีก สามสอง นะครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านเสมอซานตาคาร่าที่ ศูนย์ศูนย์ เรามาดูทางด้านของกิลวิเซนเต้ก่อนนะครับ โดย ห้า นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะฮะ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีชนะเฟอร์เรเนเซ่ที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมออาโรกาไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาก็แพ้กับ เอ วี เอส ที่ หนึ่งศูนย์ แพ้บาก้าที่ สองศูนย์ แล้วก็แพ้คาซาเพที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะ โดยทางฝั่งเจ้าบ้านอามาโดร่านะครับ ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษมามาเพิ่มเติม และตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของโรลิโก ปินโย แล้วก็ฟาเบโอ โรนัลโดนะครับ ส่วนทางด้านทีมอย่างกิลวิเซนเต้ก็ไม่มีตัวเจ็บแล้วติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม และตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของคอเก้อาคิเล่นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่ถือว่าผลงานเละกันทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านอามาโดร่าถือว่าดูดีกว่าประมาณนึงเลยนะฮะ และแถมศึกนี้เป็นศึกหนีตายของทั้งคู่อีกด้วยนะครับ โดยทางฝั่งของเจ้าบ้านอามาโดร่าสามนัดล่าสุดจากทุกรายการมานี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะ แล้วก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมอย่างกิวเซนเต้ถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับ โดยหกนัดล่าสุดจากทุกรายการ พวกเขาแพ้ไปหกนัดรวดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีไปด้วยกันถึงห้านัดเลยนะครับที่พวกเขาไม่สามารถทำประตูได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดู head to head ที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นการชนะในบ้านใครบ้านมันซะมากกว่าเลยนะฮะ ยังไงสำหรับคู่ที่ผมขอวางไปในหน้าของอามาโดร่านะครับที่เสมอนะครับ เรามาต่อคู่ที่เจ็ดเลยนะครับ ในศึกของเดนมาร์กแซเลกาเอ็น โดยจะเป็นทางด้านนอร์ทเจลแลนด์เปิดบ้านเจอกับเวเจลนะครับในเวลาตีหนึ่งตรง โดยแฮนดิแคปแรกจะเปิดทางด้านของนอร์ทเจลแลนด์นะครับตอนที่เมตรยี่สิบห้าส่วนราคาสองไหลเข้าไปอีกหนึ่งกิ้งที่หนึ่งเมตรครึ่ง และก็แพงสูงต่ำนะครับไปที่สามเมตรถึงสามเมตรยี่สิบห้าณปัจจุบันเจ้าบ้านนอร์ทเจลแลนด์นะฮะ ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ เจ็ดเลยนะครับ โดยการที่แข่งมา ยี่สิบ ครั้งชนะ เก้า เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ไปอีก หก ครั้ง ยิงได้ สามสิบหก เสียไป สามสิบสี่ เก็บมาได้อีก สามสิบสอง แต้ม ส่วนทางฝั่งของเวเจลนะครับ อยู่ในอันดับที่ สิบสอง เลยนะฮะ โดยการที่แข่งมา ยี่สิบ ครั้ง ชนะได้เพียงแค่ สอง ครั้ง เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีก สิบสี่ ครั้ง ยิงได้ ยี่สิบ เสียไป สี่สิบห้า เก็บมาได้อีกเพียงแค่ สิบ แต้มนะครับ Head to Head แปด ปีให้หลังมานี้พวกเขาเจอมาถึง สิบเอ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็จะเป็นฝั่งนอร์ทเจลแลนด์ที่สามารถชนะไปถึง หก ครั้งเสมอ สี่ เวเจลชนะไปอีก หนึ่ง ครั้ง ซึ่ง ห้า นัดล่าสุดที่พบกันมานะฮะ ทางฝั่งเวเจลไม่สามารถชนะได้เลยนะครับ โดยนัดล่าสุดที่พบกันนอร์ทเจลแลนด์ก็สามารถบุกไปชนะได้ที่ หนึ่งศูนย์ โดยจะเป็นเมื่อวันที่ หก เดือนที่ แปด ปีสองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนอร์ทเจลแลนด์นะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง เจ็ด ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง ก็ถือว่าตึงมือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ โดยเฉลี่ยยิงที่ สามจุดสาม ลูกต่อเกม เสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม แต่ว่าทั้ง สิบ เกมนี้สามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่ สาม ครั้งเองนะครับ แต่ก็จบเกมสูงไปอีก เจ็ด ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับมิดทิลแลนด์ไปที่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งเวเจลนะฮะผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่ สาม ครั้งเองนะครับ เสมอไปอีก สาม ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก สี่ ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม เสียประตูที่ หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกม แต่ว่าทั้ง สิบ เกมนี้สามารถเข้าวินไปได้เพียงแค่ สาม ครั้งเองนะครับวัดวาไปอีก สอง ครั้ง แล้วก็จบเกมสูงไปอีก สาม ครั้ง นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับวีบอกมาที่ สามหนึ่ง เลยนะครับ ส่วนผลงานในบ้านของนอร์ทเจลแลนด์นะครับผมห้านัดล่าสุดวันนี้ถือว่าตึงเปี้ยเลยนะฮะ ชนะไปได้ถึง สี่ ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีชนะเฟตอริเซียนะครับที่ สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะฮักแค่ที่ ห้าหนึ่ง นะครับ นัดต่อมาก็ชนะไฟสบวกรุ่นเยาวชนที่ ห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็แพ้กับโซน่าที่ หนึ่งศูนย์ โดย สี่ นัดที่ผมกล่าวมานะฮะเป็นการเจอกันในเกมอุ่นเครื่องครับ ส่วนนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เปิดบ้านชนะจอห์นเดอร์ใจสกี้ไปที่ สามหนึ่ง ส่วนทางฝั่งเวเจลนะฮะผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านนะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเองนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีเสมอเอาบอกที่ สามสาม แล้วก็แพ้กับแลนเดอร์ที่ สองศูนย์ นัดต่อมาก็แพ้มิดทิลแลนด์ไปอีก สองหนึ่ง นะครับ ส่วนนัดที่ สี่ ก็สามารถชนะชิลเคบอกที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับวีบอกที่ สามหนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมนะครับผมโดยทางฝั่งของเจ้าบ้านนอร์ทเจลแลนด์นะฮะไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมาเพิ่มเติม และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของกุสตาวิกฮัมซินเดเอเกรีแล้วก็เบนจามินนีแกรนนะครับส่วนทางด้านของเวเจลนะครับผมก็ไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมาเพิ่มเติม และตัวชูโรงของพวกเขาในค่ำคืนนี้ก็จะมีชื่อด้านของคริสเตียนกาเมลกาดเกอร์มานโอนูกาแล้วก็มูซาจูวาร่านะครับ สำหรับคู่นี้ถือว่าเกรดบอลห่างแบบชัดเจนเลยนะฮะ และแถมทางฝั่งของเจ้าบ้านนอร์ทเจลแลนด์นะครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดจากเกมลีกนะฮะ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สาม ครั้ง และแถมทำประตูไปได้ถึง แปด ประตูเลยนะครับ ส่วนทีมเวเจลนะครับผมผลงาน เจ็ด นัดล่าสุดจากเกมลีกวันนี้ พวกเขาสามารถชนะไปได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเองนะครับ ซึ่งถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะฮะ และแถมพวกเขาโดนยิงไปถึง สิบสี่ ประตูเลยนะครับ ยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอตอบหน้าของนอร์ทเจลแลนด์นะครับที่เมตรยี่สิบห้านะฮะ และแล้วเราก็มาถึงคู่สุดท้ายของเราแล้วนะครับ แล้วก็จะอยู่ในศึกของซูเปอร์ลีกนะครับ โดยจะเป็นหน้าของโบดุมสปอร์เปิดบ้านเจอกับคาซิมปาซ่าในเวลาเที่ยงคืนครึ่งแฮนดิแคปแรกจะเปิดให้หน้าของโบดุมสปอร์นะครับตอนที่ปอปาตะกลม แล้วก็ราคาสองนะครับไปอีกหนึ่งกิกที่ครึ่งเมตร ส่วนกำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งณปัจจุบันนะฮะเจ้าบ้านบดุมสปอร์นะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่ สิบห้า เลยนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไป ยี่สิบห้า ครั้งชนะ หก เสมอ หก แล้วแพ้ไปอีก สิบสาม ครั้งยิงได้ สิบเจ็ด เสียไป ยี่สิบเก้า เก็บได้อีกเพียงแค่ ยี่สิบสี่ แต้มนะครับส่วนทางด้านทีมอย่างคาซิมปาซ่านะครับตอนนี้อยู่ในลำดับที่ สิบเอ็ด เลยนะฮะโดยการที่พวกเขาแข่งไป ยี่สิบห้า ครั้งชนะ เจ็ด เสมอ สิบเอ็ด และก็แพ้ไปอีก เจ็ด ครั้งยิงได้ สี่สิบห้า เสียไป ห้าสิบ เก็บไปได้อีก สามสิบสอง แต้ม เฮดทูเฮดสำหรับคู่นี้มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับโดยจะเป็นทางฝั่งของปาซิมคาซ่านะครับที่เปิดบ้านเสมอไปที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็จะเป็นเมื่อวันที่ ห้า เดือนที่สี่ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าเรามาดูผลงาน สิบ นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโบดุมสปอร์นะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สี่ ครั้ง เสมอ สามแล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้งนะครับ โดยเฉลี่ยยิงที่ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกม เสียประตูที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกม และแถมว่า สิบ เกมนี้เข้าไปไม่ได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับวัดวาไปอีก สอง ครั้ง จบเกมสูงไปเพียงแค่ สาม ครั้งเองนะครับ นัดล่าสุดก็สามารถบุกไปยันเสมอให้กับทางด้านของอาร์เจนาเดบิสปอร์ที่ ศูนย์ศูนย์ ส่วนทางฝั่งของคาซิมปาซ่านะครับผลงาน สิบ นัดล่าสุดวันนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่เลยครับ ชนะไปได้ถึง สาม ครั้งเสมอ สอง แล้วแพ้ไปอีก ห้า ครั้ง โดยเฉลี่ยยิงแค่ สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกม เสียประตูที่ สามจุดสอง ลูกต่อเกม แถมทั้ง สิบ เกมนี้เข้ามีไปได้ถึง ห้า ครั้งเลยนะครับ แล้วก็จบเกมสูงไปถึง เก้า ครั้ง ซึ่งนัดล่าสุดสามารถเปิดบ้านยันเสมอกาลาตาสลายไปได้นะครับที่ สามสาม แล้วถ้าเรามาดูผลงาน ห้า นัดล่าสุดในบ้านของเจ้าบ้านโบดุมสปอร์นะครับ พวกเขาก็สามารถชนะไปถึง สอง ครั้งเสมอ สอง แล้วแพ้ไปอีก หนึ่ง ครั้ง โดยจะมีเสมอเคซิริสปอร์ที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับอียูสปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ นัดต่อมาก็สามารถชนะอานัญญาสปอร์ที่ สามหนึ่ง แล้วก็เสมอกัตเทปอีก ศูนย์ศูนย์ ชนะฮาเตสปอร์ที่ หนึ่งศูนย์ เรามาดูทางด้านของคาซิมปาซ่าก่อนนะครับในผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่นอกบ้าน พวกเขาก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปอีก สาม ครั้ง โดยจะมีเสมอคอนยาสปอร์ที่ สามสาม แล้วก็ชนะอาดานาเดมิสปอร์ที่ ห้าสาม นะครับ นัดต่อมาก็แพ้อิสตันบูลสปอร์ที่ สองศูนย์ แพ้เฟเนบาเช่ที่ สามหนึ่ง แล้วก็แพ้อาดายาสปอร์ที่ สองหนึ่ง นะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะฮะเดี๋ยวทางฝั่งเจ้าบ้านโบดุมสปอร์นะครับจะมีตัวแบนหนึ่งรายนะครับผมโดยจะเป็นทางด้านของออนเดรเซลุสกานะฮะส่วนตัวชูโรงของพวกเขานะครับคืนนี้ก็จะมีชื่อทางด้านของจอสพุตกัสแล้วก็เอนิสบาร์ดี้นะครับส่วนทางฝั่งของคาซิมปาซ่านะครับผมไม่มีตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนมาเพิ่มเติมและตัวชูโรงของพวกเขาก็จะมีชื่อทางด้านของมามาดูฟอลนูโนดาคอสตาแล้วก็โยซิปเบคาโลนะครับ สำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านโบดุมสปอร์ถือว่าผลงานดูดีกว่าเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาต้องหนีตายจากการตกชั้นนะฮะเลยมีอะไรจี้ตูดอยู่ตลอดเลยนะครับและแถมผลงานสามนัดล่าสุดที่เกมลีกวันนี้พวกเขาก็สามารถชนะไปได้ถึงสองครั้งเลยนะครับเสมอไปอีกหนึ่งครั้งและแถมพวกเขาสามารถเก็บ clean sheet ไปได้สามนัดรวดอีกด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของคาซิมปาซ่านะฮะอันดับของพวกเขาอาจจะดูดีกว่านะฮะแต่ว่าผลงานของพวกเขาถือว่าเละเลยนะครับโดยสี่นัดล่าสุดจากทุกรายการวันนี้พวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับและแถมผลงานนอกบ้านสามนัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้ไปสามนัดรวดยังไงสำหรับคู่นี้ผมขอต่อมาในหน้าของโบดุมสปอร์นะฮะที่ปอปาตากลมนะครับ และเป็นยังไงบ้างผมแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากคะแนนวันนี้นะครับถ้าหากว่าคู่ไหนถูกใจก็สามารถหยิบใส่ตะกร้าไปได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมเก็บไปคิดพิจารณาอีกทีนึงนะครับสำหรับข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดผมขอกราบอภัยอีกทีนะฮะส่วนแปดคู่ที่ผมหยิบมาฝากเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับว่าผมเลือกคู่ไหนไปบ้างโดยที่คู่แรกผมวางไม้ศูนย์ห้าที่เสมอและคู่ที่สองรองเชโนที่ปอปานะครับส่วนคู่ที่สามรองตูลุสที่ครึ่งเมตรและคู่ที่สี่ต่อนอริชไปที่เกือบหนึ่งเมตรนะครับส่วนคู่ที่ห้าผมวางเมตาไปที่เสมอและคู่ที่หกวางอัมบาดอร่าที่เสมอนะฮะและคู่ที่เจ็ดต่อนอร์ทเจลแรนที่เมตรยี่สิบห้าส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่แปดนะครับต่อบดุมสปอร์ที่ปอปา แล้วก็ก่อนจะปิดเครื่องกันไปนะฮะการไม่ข้อนี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับราคาอาจจะเป็นการคาดเคลื่อนไปบ้างนะฮะถ้าหากว่าท่านใดสงสัยอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คำตอบที่ไว้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วผมก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะยังไงสำหรับวันนี้ตัวตึงขอลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ